สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมี perk ดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนนะครับผมซึ่ง perk นี้บอกเลยว่ามันเป็น perk ที่เอาเรื่องอยู่นะครับผมแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้อะไรมากแต่ว่ามัน Amazing นั่นเองนะครับผม perk ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ perk เสกของนั่นเองเสกของเข้ามือแบบตึงๆนะครับผมก็คือ perk นี้นั่นเองนะครับผม perk นี้มีชื่อว่าศิลปะการละครนะครับผมเป็น perk ของนิโคลัสเคจนะครับผมเป็นเซอร์ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับผมโอเค อ่า perk นี้ที่ผมจะทำงานนะครับผมอ่าตั้งแต่เราเริ่มเริ่มเกมเลยนะก็คือเราสามารถใช้ได้เลยแต่ว่าเมื่อเรากดใช้เนี่ยเราจะติดสถานะหมดกำลังเป็นเวลา สี่สิบ วินาทีเลยครับผมแต่ว่า perk นี้ต้องใช้ในตอนที่เราไม่เจ็บเท่านั้นนะครับผมเมื่อเรากดใช้งาน perk นี้นะครับผมเราจะได้สี่สถานะแบบสุ่มมานะครับผมก็คือแล้วแต่ดวงนั่นเองนะครับผมสถานะแรกนะครับผมจะเป็นสถานะปลอดกำบังหรือว่าโดนตีทีเดียวล้มนะครับผมสถานะนี้อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับเราเท่าไหร่ถ้าสุ่มได้นะครับผมต่อไปนะครับผมสถานะที่สองนะครับผมก็จะทำให้เราได้รับสถานะเร่งรีบหรือว่าวิ่งเร็วนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันที่สามนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยกรีดร้องนะครับผมแต่ว่าก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแค่กรีดร้องแต่ว่าอันสุดท้ายที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือเมื่อเรากดใช้งานที่ผมจะมีโอกาสที่ของจะเด้งเข้ามือเรานะผมพร้อมของแต่งแบบครบเต็มชุดเลยนะผมนี่ก็คือความสามารถที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเราเอา perk นี้ไปดูในเกมเลยดีกว่าว่ามันจะตึงหรือเปล่านะผมในการเสกของเข้ามือ โอ้โหหลุมหายใจไม่ออกโอเคมาเริ่มเกมมาเราสามารถกดใช้งานได้เลยนะครับผมเราสามารถใช้ได้เลยนะ เนี่ยกดใช้ได้เลยครับผมเราจะวิ่งเร็วนิดนึงนะผมแล้วก็จะสุ่มว่าจะเราจะได้สถานะอะไรเนี่ยเห็นปะนี่ก็คือ แผนที่เด้งเข้ามือแบบงงๆเข้ามาปะเนี่ยผมว่าน่าจะเอามาแขวนตรงนี้แน่ๆตอนนี้ผมยังโดนไล่ไม่ได้นะเพราะว่าผมมี perk ดิ้นฮุกนะครับผมซึ่งผมต้องเนียนไว้ก่อนตอนเนี้ย คือผมผมจะไม่โดนไล่คนแรกแน่ๆ เฮ้ยมาปะเนี่ยอย่า อย่านะ โอเค น่าจะไปละเราน่าจะดึงได้ perk ศิลปะการละครเนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้เอามาทับกับ perk พวกแบบหมดกำลังนะผมอย่างเช่นแบบตายยากหรือว่า perk สามเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งถ้าเราเอามาทับกันมันจะทำให้ความสามารถนั้นโดนลบล้างกันได้นะผมโอเคมาปะเนี่ย มาปะเฮ้ยมาจริงโอ้โหมาจริง มาจริงผมสามารถกดได้แล้วนะแต่ว่าผมไม่กล้ากดว่ะ <laughs> กลัวกดแล้วได้โดนตีเทียวล้มนี่จบเลยนะ คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมออกไปเล่นแล้วแบบผมกดตอนที่ฆาตกรไล่เนี่ยแล้วผมโดนตีเทียวล้มนี่คือแบบแย่จัดๆเลย โอเคหรือว่าผมจะลองกดอีกอีกทีดู เขาน่าจะไปไล่เพื่อนเดี๋ยวขอกดเลย ได้อะไรเอ่ย โอ้โหได้กรีดเฉยๆไม่มีประโยชน์มากเลยโอ้โหแค่กรีดหรอ ผมว่าผมต้อง ไปบล็อกเพื่อนว่ะทุกคนเพื่อนคนนั้นจะตายละ เพื่อนโดนซ้ำยับยับเลยทุกคน ผมไม่กล้ากดว่ะตอนนี้ <laughs> กลัวโดนตีทีเราล้มเดี๋ยวขอบล็อกเพื่อนก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เพื่อนโดนซ้ำเนี่ยผมโดนซ้ำยับยับเลย เขาแบบเอาแต่คนเดียวเลยตอนนี้เหมือนแค้นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหแล้วดูป่ะเอาจริง บล็อก ไม่ให้ไม่ให้ไปอุ้ยโอ้โหไปได้เฉยยาโอ้โห อุ้ยโดนเรียบร้อยนอนไม้ไม่เป็นไร โอ้เพื่อนผมบล็อกไม่ได้ผมขอโทษที หลอก อุ้ยตีโดนได้ไงวะเนี่ย โอ้ตีปิงปิงอุ้มโอ้โหไม่ทันมาทุกคนเพื่อนตาย เรียบร้อยยังสามเครื่องเลยตายละเดี๋ยวผมต้องดึงคนนี้ว่ะ เสี่ยงด้วยชีวิตผมมีดิ้นฮุกได้ผมไม่เป็นไรเราล้มแทนให้ได้เราบล็อกให้ เฮ้ยไม่โดน ตีไม่โดนได้ไงวะนะ หลอก เฮ้ยคนนี้เขาตีปิงจัดเลยมาทุกคนโอเคไม่เป็นไรเรามี perk เอ่อหลุด hook ได้ครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะหลุดเลยนะผมจะดิ้นเลยนะเพื่อให้เขาแบบกลับมาหาผม ฆาตกรไปแล้วนะเพื่อน โอเคผมดิ้นเลยแล้วกันโอกาสดิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมไปปั่นไฟต่อครับผมเนี่ยผมเมื่อเราเจ็บน่ะเราจะไม่สามารถใช้ perk ศิลปะการละครได้นะคือเราต้องหายเจ็บก่อนแล้วเราถึงจะใช้งานได้นะ โอเคเราก็ปั่นเลยครับผมรีบปั่น ติดเลยแล้วกันแล้วเพื่อนลากมาพอดี เพื่อนลากมาพอดี โอเคผมฉีกเลยเอ้ยเอาผมปะเนี่ยอุ้ยโอ้โหแล้วมาเอาผมไง แล้วมาเอาผม ไปไหนเพื่อน แอล ที เหรอ แอล ที กับผมปะหรอ มาดีมา อุ้ยไม่เอาอ่ะ เนี่ยเขาจะเลยไปนู่นแล้ววะทุกคน เขาเหมือนจะไปเช็คเครื่องหรือเปล่า โอเคอยู่ไหนวะไปไหนอะ เฮ้ยหัวใจเต้น น่าจะอยู่บ้านเล็กปะเมื่อกี้เขาไปฝั่งนู้นอะเอ้ยอยู่ไหนเอาเอาเอาเฮ้ยมาไงวะเนี่ยอุ้ยดีนะที่แบบ ยังไม่ชิดตัวมากโอ้โหเกือบโดนละเมื่อกี้ มา แอล ที เหมือนจะไม่เอาจริงปะ เหมือนจะไม่เอาจริงวะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปปั่นไฟตรง บ้านใหญ่น่าจะพอมีอยู่นะ หลังบ้านใหญ่ไม่รู้ว่ามีเครื่องหรือเปล่า เอ้ยยังไงแต่ว่าหลังเนินมีนะผมหลังเนินมีเครื่อง เพื่อนปั่นอยู่ด้วย ตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวนะผมงั้นเราก็รีบปั่นเลย ผมไม่ฮิวนะผมขอปั่นก่อนค่อยฮิว โอเคเราติดเลยแล้วกันฮิวเลยเพื่อน สวย คนเรายังไม่ตายนะเรายังพอช่วยได้อยู่ โอเคผมกดเลยวิ่งเร็วนิดนึงได้อะไร อุ้ยได้ไฟฉายเป็นไง ก็คือเมื่อเราได้ของนะผมแล้วมันจะทำการทิ้งของในมือเรานะเพื่อสลับของนั่นเองนะครับผม ของที่ในมือเราจะไม่หายนะแต่ว่ามันแค่ทิ้งเฉยๆ มาเดี๋ยวมาเพื่อน มาผมได้ไฟฉายแบบถูกจังหวะพอดีเลย ส่องไว้ ดึงเลย โอ้ยอ๋อโหดึงไม่ได้ด้วยเอาสวยเพื่อน ผมส่องให้นี่ไงบอดไปก่อนหนึ่งทีโหเกือบโดนเมื่อกี้ ถ้าส่องไม่บอดนี่ผมล้มแน่ๆอะเอาไงจะชิ่งเหรอ เออผมพับ save เลยดีกว่าปะพับเลย เอ้ยเก็บบาลัสโอ้โหแย่ละ โอ้ยโอ้โหเร็วจัด <laughs> ลาก่อนเพื่อน <laughs> ลาก่อนนะลาก่อนนะพุ่งผิดชีวิตเปลี่ยน เขาจะพังไม้แน่เลยวะ อ้าวพังไม้ไม่ได้เหรอ <laughs> ฉีกเลยดีกว่าหมดหรือยังวะชิงน่าจะหมดละโอเคสวย เดี๋ยวผมไปเล่นหลังบ้านดีกว่าผมพยายามยื้อเวลาเพื่อนเปิดประตูอยู่นะ ตอนนี้มีคนเปิดประตูสองฝั่งเลย โอเคเอ้ยไม้หายไปไหนเนี่ย โหไม้ไม้หลังไม้หลังบ้านเล็กเอ้ยไม่ใช่ไม้หลังบ้านใหญ่พูดผิด โอ้แล้วเพื่อนเปิดไปเลยไง จุกเด็กไปก่อนหนึ่งที โอ้ยเราพังไม้ เอ้ยโอ้โหไม้หายแย่แล้วทุกคนผมน่าจะล้มว่ะ ไม่มีไม้เลยอ่ะเพื่อนน่าจะเล่นเป็นต้นเกมหมดละ ไม่น่าทันนะไม่มีสามเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย เห็นปะล่ะ อ่าแล้วเห็นด้วยจังหวะเนี้ยเออแล้วโดนตี ไล่สุดเปล่าโอ้กลับมา เพื่อนกลับมาไม่น่าทัน ไม่น่าทันโหแล้ว ซี เจ ซี เจ เปล่าเอ้ยอ๋อเฮ้ย ซี เจ จริงเกือบได้แล้วเมื่อกี้แต่ว่าเขาไม่ไม่อุ้มไงเขาไม่พังเขาแบบใช้ skill เอา โอ้อ้าวเรียบร้อยต้องดึงผมหรือเปล่าไม่ดึงล้มหมดนะเพื่อน มาเอ้ยส่งไม้ต่อโอเคเป็นการ trade ทันปะเนี่ย ทันอยู่พับเลย โอเคโอ้โหแย่แล้วทุกคน <laughs> ไปไหนได้วะเนี่ยเขามีชิ่งแล้วหนืดอ่ะตอนนี้ผมวิ่งหนืดมากเลยอ่ะ หลอกได้ปะ โอ้ยได้อยู่ <laughs> ได้อยู่เข้ามาเลยเข้ามาเลยอุ้ยอือหือมาพังไม้พอดี โหแย่ว่ะทุกคนแต่โดนทันอยู่นะ ผมจะดึงเพื่อนยังไงวะเนี่ยเพื่อนจะคานออกประตูแล้วนะคนนั้น <laughs> คานออกประตูเลยเหรอโอ้โห แอล ที ไม่น่าได้นานนะเพราะว่าบัตรลัดก็จะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผม combo combo เลยไม่มีไม้ เอ้ยใจเย็นเพื่อนจะตีปิงอย่างเดียวเลยเราอะ โอ้ผมว่าไม่น่ารอดทุกคนเอาจริง ผมว่าไม่น่ารอด ไม่น่ารอดนะเอาจริงเออหน้าต่างล็อกละ โอ้ถึงปะเนี่ย คิดว่าทันนะ โอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ดักว่ะ ดักมาจังหวะนี้โอ้โหเดินเร็วจัดบาลัสสาม บาลัสสามอุ้ยโอ้โหแล้วโดนปลายมีด ไม่ใช่ปลายไม้เท้า <laughs> เรียบร้อย ลาก่อนนะผมเพื่อนแบบคานจนออกอะ <laughs> รอดหนึ่งคนด้วยผม โอ้โหแต่ว่าเรายังได้ใช้ perk ความสามารถเราให้ดูอยู่นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ในผมสำหรับ perk นี้นะแต่ว่าอย่าสุ่มได้ปลดกำบังก็พอนะก็คือแบบโดนตีเทียวล้มจบเลยอะ มาปะเนี่ยอยู่ไหนวะ มาปะทางไหนอุ้ยออกทางนี้ โอ้โห กดช้าเลยแล้วกันวิ่งเร็ว เราได้โอ้โอเค กล่อง กล่องถอนเสาได้เข้ามือ เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะกลับไปปั่นเครื่องเดิม ตอนนี้เราได้กล่องมาได้ผม ซึ่งผมไม่อยากได้เลยผมอยากได้ไฟฉายไม่ก็แบบ กล่องฮิวอะไรประมาณเนี้ย โหน่าจะโดนแล้วเนี่ยผมเนี่ย หลอกได้ปะ หลอกไม่ได้หลอกด้วยเปิด skill เรียบร้อยโดนจิ้ม <laughs> เขาไม่หลงอะไรเลย โอเคเขาจิ้มต่อทุกคนโอ้แย่ละ โดนจิ้มรัวๆขอแกะก่อนเลย เดี๋ยวไว้นั่งปั่นอยู่บนบ้านนะผมเดี๋ยวผมอยากปั่นเครื่องเนี้ย เฮ้ยกลับมาเหรอ อย่าพึ่ง เหมือนเพื่อนจะเล่นอยู่แถวนี้นี่ไงโอ้โหเล่นอยู่ตรงนี้จริงด้วย ขอแตะก่อนแล้วกัน โอเคแตะไว้ก่อนนะเดี๋ยวเครื่องมันจะลดไปเยอะกว่านี้ แล้วเขาอุ้มเลย ผมไปหาเดี๋ยวไว้ดีกว่าปะ ให้เดี๋ยวไว้ฮิวให้ทันปะวะ เหมือนเขาจะแขวนตรงนั้นปะ เฮ้ยเดี๋ยวผมรอช่วยเลยดีกว่าผมมีดิ้นฮุกด้วยผม ซึ่งผมจะล้มตอนนี้ไม่ได้ผมต้องใช้ดิ้นฮุกก่อน โอเคเราค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องนะ น่าจะไปแล้วปะ โอเคจังหวะนี้แหละดึงเลย ดึงเลยครับผม สวย กลับมาหรือเปล่า กลับมาหรือเปล่า เหมือนจะกลับมานะที่ไหนวะ นี่อยู่หลังบ้านอะ ทางไหน <laughs> โอ้หลอนโอเคเราได้ดินฮุกแล้วนะ มาเอาผมมาทุกคนโอ้ตรงนี้วนไม่ค่อยดีเอ้ยมันตีทะลุได้นะ ระวังด้วยนะผมพยายามอย่าชิดอ่าขอบไปด้วยนะ จะชิงเหรอไม่ให้ชิงเพื่อนไม่ให้ชิง <laughs> ทำอะไร ไม่ให้ชิงนะไม่ให้ชิง ไปไหน เราทิ้งเลยโอเค เขาเหมือนจะขึ้นบ้านใหญ่ผมเราไปปั่นเครื่องเดิมเราดีกว่า ตอนนี้เพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียวเองนะ โอ้โหเครื่องนี้แบบลดไปเยอะมากๆเลยตอนเนี้ย เฮ้ยมาแน่ๆ ผมไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีที่เล่นนะคือถ้าเราลุกช้าเราจะไม่มีที่เล่นได้นะผม อยู่ไหน ทางไหนเอ่ย เฮ้ยมาทางนี้อ๋อ มาถึงเวลาเราจูกละ <laughs> จูกตอนเจ็บอยู่ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรนะเรามีเปิร์กหลุดฮุก โอ้ยเขาไม่สนใจผมว่ะทุกคน บอกเพื่อนก่อน ตอนนี้เขาไม่สนใจผมเลยโอเคงั้นผมก็กลับไป ปั่นเครื่องเดิมแบบชิวๆไม้ตรงนี้ก็หายแล้วด้วยไง อือหือ ตัวนี้แทบไม่มีไม้เล่นแล้วนะ โอ้ โอเค เออค้างอะไรวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ย เพื่อนทำอะไรกับผมเนี่ย คือเอาหัวชนกันแล้วก็แบบ ฮิวได้เหรอ อะไรกันครับเนี่ยเกมดีคุณภาพดี <laughs> โอ้โหผมว่าผมต้องไปช่วยเพื่อนว่ะ ผมแบบเป็นการแลกจิตกัน โอเคผมหายเจ็บละ ได้ไงก่อน มาผมเนียนๆเลย โอเคผมจะกดกดอีกรอบนะ ขอให้ได้ ของดีๆกดเลย ได้อะไรเอ้ยได้วิ่งเร็วอ่ะโอเค ก็ยังพอได้อยู่ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ติดหมดกำลังนะผม เราก็ต้องพยายามเดินให้หมดกำลังหายนะถึงจะกลับมาใช้งานได้ใหม่นะ เวลามา โอ้โดนชิงสามปะเนี่ยผมว่าเนี่ย ชิงสามปะเฮ้ยเหมือนเขาจะเอาเขาจะเอาคนเดิมอ่ะ โอเคผมจะปั่นขึ้นนั้นเสร็จไปเนี่ยผมว่าเกมนี้น่าจะตึงแล้วเนี่ย <laughs> เกมนี้น่าเหมือนจะตึงนะ เพราะว่าเราแทบไม่ได้ปั่นไฟเลยแล้วตอนนี้ คนนั้นก็จะตายแล้วนะเขาจะซ้ำคนนั้นให้ตายแล้วแหละเครื่องนี้ผมก็ไม่เสร็จสักทีเนี่ยผมจะเอาให้เสร็จ ไม่เสร็จอีกแน่เลยโอ้โห ไม่เสร็จอีกแล้วกดเลยแล้วกัน มาปะ เหมือนจะมาทุกคนผมต้องกด ความสามารถ ได้อะไร โอ้โหได้กล่องเหมือนเดิม เอามาทำไมวะเนี่ย แอดออนไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาอันเดิมดีกว่า อันนี้แบบเป็นกล่องเหมือนกันแต่ แอดออนไม่ค่อยดีนะครับผม ชิงหรือเปล่าเพื่อน ต้องวิ่งหรือเปล่า มาถึงเวลาที่เราต้องชูกละ เอาไง ยัดมาหรือเปล่าเฮ้ยเปลี่ยนลายวิ่งโอ้เขาวิ่งมาแล้วทุกคนน่าจะโดนนะ หลอก โอ้โหไม่ได้เลย <laughs> โอเคเขาชิงไปแล้วเอาฮิว เครื่องนั้นเสร็จสักทีนะกว่าจะเสร็จเดี๋ยวเรานั่งปั่นเครื่องนี้แบบชิวๆเลยดีกว่า โอเคเราอาจจะไม่ค่อยได้จูเท่าไหร่นะเอามารีวิว perk เดี๋ยวผมต้อง ต้องเนียน ผมต้องเนียนนะ เนียนไปช่วยครับผม เพราะว่าเขาน่าจะมาแน่ๆเครื่องเนี้ย ผมยังไม่โดนแขวนนะคือตอนนี้คือยังได้เปรียบอยู่ ได้เปรียบหรือเปล่าวะเนี่ย มันเรียกว่าได้เปรียบวะเนี่ย เฟิงหมิ่นปั่นใกล้เสร็จแล้วเครื่องนั้นอะ ผ่านหน้าผ่านตาไปดีกว่า ผ่านหน้าผ่านตา โอเคกดเลย อีกรอบได้อะไรโอ้ยได้วิ่งเร็วสวยแล้วว่าจะดิ้นทำไมวะเนี่ย โอเคเฮ้ยเครื่องเฟิงหมิ่นเสร็จปะน่ะ อีกนิดเดียวเก้าสิบเราต้องไปหาปั่นไฟละอีกเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับผม เราจะเป็นอิสระละ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเกมเนี้ย โอเคของที่สุ่มมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ผมว่า perk นี้ก็ลองเอาไปเล่นขำๆก็ดูได้นะผม สำหรับคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆในชีวิตไง เขาไล่อยู่บ้านเล็ก ไล่อยู่บ้านเล็ก แต่ว่าผมว่าถ้าจะเอามาเล่นจริงๆอ่ะผมว่าเอา perk ที่แบบ ที่มันใช้หมดกำลังที่โอเคกว่านี้มายังโอเคกว่านะ ผมว่ามันเปลืองไปหน่อย โอ้ยแล้วไล่ผมเลยเหรอ โดดมา เสร็จวินโดว์เทคโอ้ไม่ได้ว่ะมันพื้นที่แคบเกิน <laughs> พื้นที่มันแคบเกินทุกคน โอ้ไล่ต่อเดี๋ยวไว้โดนจิ้มมันละโอ้ยตรงนี้สามคนเลยมั้งเนี่ย โดนจิ้มเรียบร้อย โดนจิ้มแบบตึงๆแล้วไล่สุดเลยเอ้ยไม่ไล่ว่ะเขาชิงเหรอ โอเคน่าจะชิงนะ ผมจะปั่นเครื่องนี้อะได้ปะ โอเคเขาลากกันไปจุกเด็กทันหรือเปล่าไม่รู้ทันอยู่ สวยงั้นแล้วก็นั่งปั่น มาไปเนี่ยกลัว กลัวกลัว เดี๋ยวเพิ่งมานะ โอเคขอปั่นก่อนเอ้ยมาจริง มาจริงเข้าไม้ก่อน โดดเลย เอาไงเพื่อน เอ้ยไม่ดักโอเค ต้องพับหรือเปล่าหลอกใจเย็น เปลี่ยนทาง โอเค โอ้โหเอ้ยไม่โดนใจเย็น <laughs> ไม่โดนนะไม่โดนนะตัวนี้ไม่มีไม้ด้วยแย่ละ พังไม้โอเค เราฉีกเลย โหแล้วพังเร็วด้วยนะน่ะ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า ทันหรือเปล่าวะเนี่ยโดดหน้าต่าง คิดว่าทันนะ โอเคได้อยู่ใจเย็นเพื่อน ไปไหนเดี๋ยววะเนี่ย ไม่มีทางไป โดดเลย โอ้โหน่าจะล้มอ่ะทุกคน ไม่น่าได้นานนะโอ้โห เรียบร้อย โดนตอนเข้าขอบแบบโอ้โหไม่เป็นไรเรามีดิ้นฮุก สวย เราก็ดิ้นฮุกเลยครับผม ตอนนี้เพื่อนแบบปั่นแยกกันสองคนเลย คนละแบบคนละมุมแมปเลยทุกคน โอเค เราจะปั่นครั้งนี้ เราก็ขอปั่นแยกด้วย ตอนนี้เหงื่อมือผมออกมา ทุกคนมันดูแบบมือมันฝืดๆยังไงไม่รู้นะตอนเนี้ย เดี๋ยวลองดูกัน <laughs> มือมันฝืดๆอ่ะ มันแบบ โอ้โห ไม่ใช่ฝืดมันแบบลื่นแล้วมันก็ทำให้ผมบังคับตัวละครไม่ค่อยได้อะตอนเนี้ย โอเค น่าจะพอได้อยู่ อ้าวแล้วมาเลยเหรอ โอ้ฝึกนิ้วอยู่เพื่อนใจเย็น โอเคมันจะเอาเพื่อน ได้ปะเครื่องนั้น เครื่องไหนเยอะกว่ากันวะ ผมซ้ำเครื่องนี้แล้วกัน โอเค รอให้เขาไล่เพื่อนไปนะผม แล้วก็นั่งปั่นต่อ ผมมีกล่องนะ ผมสามารถใช้ได้ โหแล้วชิงมาแบบนี้ ไม่ไม่เสร็จด้วย โอ้โห มือมันแบบ มือมันลื่น มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เลยทุกคน <laughs> ตอนเนี้ย อากาศมันร้อนอะนะ ประเทศไทย ประเทศไทย โอ้โห น่าจะล้มอ่ะ ไม่ได้ละ พื้นที่แคบเกิน เรียบร้อย ผมนี่ยังไม่ตายแล้วไม่เป็นไร ยังพอได้อยู่ สวยเพื่อน เราไปปั่นเลยปะ เพื่อนน่าจะโดนไล่อยู่ใช่ปะเดี๋ยวผม ผมว่าผมล่อให้ดีกว่า ผมมี perk อ่า โทรศัพท์นะ ผมสามารถโดนตีได้ อยู่ไหนเอ่ย มันนี่มาผมโดดเรียกเลย มีแทงหลังด้วย มาเลยมา เดี๋ยวจะไม่มาวะ มาปะ อยู่ไหน โอเคฝั่งนี้ โอเคมา เดี๋ยวผมล่อ ล่อให้เลยผม เดี๋ยวผมล่อให้ โอ้ยเราไม่เอา โอ้โห ห่วงเครื่องจัดเครื่องนั้นจะเสร็จแล้วนะดูดิ อีกนิดเดียวเอง เอาไงดีวะ โอ้โห แบบเกมนี้แบบยื้อนานมาก ถ้าผมไม่ตัดคลิปคือแบบ บอกเลยว่าน่าจะสิบนาทีได้อะ ถ้าตีไม่โดนเฉย โอเค เดี๋ยวผมจะส่งเพื่อนไปบ้านเล็กแค่นั้นนะ ตีดิ โอเค ส่งเพื่อนไปบ้านเล็กครับผม อย่างน้อยก็ยังไม่มีคนล้มนะ โอเค ขอแกะก่อน แกะชิวๆ ต้องไปปั่นวะทุกคน เครื่องอ่าตรงนั้นอะ ที่เฟิงหมินปั่นไว้อะ โอ้เกมนี้นานจริง คือแบบโดนยื้อจะจัด ผมจะใช้กล่องเลยแล้วกัน ให้มันเสร็จไปเลย โอเค ผมว่าน่าจะเสร็จนะ ใช้กล่องไปเลย ปั่นเร็วๆ ตึงๆ สวย ขอฮิวก่อน แล้วก็ regroup โอเค มีโอกาสรอดแล้วตอนเนี้ย มีโอกาสรอดแล้วตอนเนี้ย เปิดเลยแล้วกัน เขาบีบผมออกแล้วผมทุกคน โอเค จี จี ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ perk ศิลปะการละครนะ สามารถเอาไปลองเล่นกันดูได้เลยผมสำหรับ perk นี้
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้